อันนี้เป็นถนนเส้น อุบลมุ่งหน้าไปกรุงเทพนะครับเราจะเข้าตรงนี้ได้อีกทางหนึ่งนะครับ ผมมาจาก อุบลนะครับแล้วก็กำลังจะเข้ากรุงเทพนะครับนี่นะครับ ก่อนถึงปั๊มปตทนะครับเลยปักธงชัยมาก่อนถึงปั๊มปตทนะครับ มันจะมีทางให้เลี้ยว เลี้ยว ซ้ายนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวพอดีมีรถรถ นี่นะครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ แล้วก็ตรงอย่างเดียวนะครับมุ่งหน้าไป วัดสุขังนะครับ มุ่งหน้าไปวัดสุขังนะครับ ก็ครับเราขับตรงอย่างเดียวนะครับวิ่งมา ประมาณสัก สิบห้านาทีนะครับเราก็มาเจอวัดใหญ่สุขังแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะตรงไปบ้านโนนบ้านนะครับ เพื่อไปดูที่ดินนะครับบ้านโนนบ้านนะครับ ถ้าหากว่า ยังไงเนี่ยจับ จี พี เอส เขียนว่าบ้านโนนโนนบ้านนะครับหรือบ้านวังหินก็ได้นะครับ ก็ จี พี เอส จะพาไปพอดีเลยครับ เนี่ยจริงๆก็ขับไปง่ายครับขับตรงอย่างเดียวนะครับเนี่ยครับจากวัดสุขังก็ขับตรงอย่างเดียวนะครับผม อันนี้นะครับจากที่ผมปักหมุดให้นะครับก็จะวิ่งวิ่งมานะครับพอตรงมานะครับ เราจะมาถึงบ้านโนนบ้านแล้วนะครับบ้านโนนบ้านหมู่สิบเก้าตำบลตะคุนะครับผม นี่นะครับบ้านโนนบ้านนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินนะครับ นะครับเป็นทางคอนกรีตนะครับ เนี่ยครับข้างหน้าเป็นหมู่บ้านนะครับ ที่ดินเราจะอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับเราก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ คอนกรีตจะถึงหน้าที่ดินเราแล้วนะครับ เราก็ วิ่งลงมานะครับ นี่นะครับที่ดินเรานะครับ ถึงแล้วนะครับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ผมถ่ายรูปให้ดูเพิ่มนะครับ นี่คือถนนที่ผมพามานะครับอันนี้คือที่ดินเรานะครับข้างล่างนี่นะครับ เห็นไหมครับเราจะถมนะครับถมเสมอกับทางด้วยนะครับ นะครับถมนะครับ นะครับเราจะถมปรับให้เสมอกันนะครับกับทางทางเนี่ยครับทางที่ดินเราที่ผมชี้อยู่นี่นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่นะครับอยู่ห่างหมู่บ้านนิดเดียวครับ รอบๆก็จะเป็นภูเขาครับ นะครับ เป็นชีวิตชนบทนะครับ อยู่ ที่ปักธงชัยนะครับตำบลตะคุนะครับ บ้านโนนบ้านครับผม ทางเข้ามันเข้าได้สองทางนะครับ อันนี้ผมอยู่ในตลาดปักธงชัยนะครับ คุณมาจาก อ่าวังน้ำเขียวนะครับ วิ่งมาเพื่อเข้าเมืองโคราชนะครับ คุณสามารถเลี้ยวตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เขียนว่า Boss Win Home Resort นะครับ เข้าตรงนี้ได้อีกทางหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ไปที่หมุดที่ผมปักไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นผังของบ้านโนนโนนบ้านนะครับ หมู่บ้านจะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางปูนนะครับ แล้วก็วิ่งทางดินมานิดเดียวนะครับ จะเจอแปลงที่เราตั้งไว้นะครับ ผังจะเป็นอย่างนี้นะครับ หันหน้าเข้าอย่างนี้นะครับ หันหน้าเข้าถนน เราก็จะขับรถลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะถมหมดเลยนะครับ ถมนะครับ ถม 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 ให้มันสมดุลกับถนนนะครับ ถมเสมอกับถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้คือหกเมตรนะครับ แล้วก็เข้าเป็นซอย ซอยนี่ก็หกเหมือนกันนะครับ ไอ้ขีดขีดนี่คือเป็นของลูกค้าเก่านะครับ นะครับ ท่านก็จะเลือกตรงที่ไม่มีขีดนะครับ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็ เลือกว่าจะทำสัญญาที่บ้าน ถ้าทำที่บ้านเราก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ เมื่อคุณเลือกแปลงที่ดินแล้วนะครับ เราจะ เราจะทำสัญญาแบบนี้นะครับ สอง สองใบนะครับ หรือเราจะส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้านก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นคู่สัญญากันนะครับ ลูกค้าจะเซ็น ผู้ซื้อนะครับ ผมจะเซ็นผู้ขายนะครับ แล้วก็ อ่าคุณณรงค์ฤทธิ์ที่เป็นข้าราชการ อ่าข้าราชการที่เป็นที่ปรึกษาเราจะเซ็นพยานให้นะครับ ลูกค้าก็เซ็นพยานอีกคน แล้วก็ ส่งกลับมาให้ผมแผ่นหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับ ก็สัญญาทำง่ายๆนะครับ ใช้แค่สำเนาบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นนิติกรระดับเจ็ด ทำหน้าที่เกี่ยวกับกฎหมาย ปัจจุบันได้เกษียณอายุมาแล้วในตำแหน่งนิติกรชำนาญการ ขณะนี้ผมได้เป็นที่ปรึกษาด้านการซื้อขายที่ดิน แบบแยกโฉนดให้กับหจก.ส.สิริพรวิศวกรรม ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีการซื้อขายที่ดิน กับหจก.ส.สิริพรวิศวกรรม จะได้รับที่ดิน ตามที่ท่านได้เสนอซื้อทุกท่าน อย่างปลอดภัยและถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้น และในการซื้อขายสัญญาต่างๆผมจะเซ็นเป็นพยาน ในการทำสัญญาทุกฉบับด้วย